สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบนะครับ เป็นรถรุ่นที่มีความนิยมมากๆในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับผม นั่นก็คือ Toyota Vios นะครับ เป็นรุ่น 1.5G นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับผม รุ่นนี้พูดถึงแล้วยังไงก็ต้องมีคนรู้จักแน่นอนนะครับผม ภายนอกมีความสวยงามลงตัว น่าใช้มากๆครับ ขับง่ายจอดง่ายดูแลรักษาง่ายๆ แถมยังประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับในรุ่นนี้ ซึ่งก็เป็นที่นิยมกันมากๆด้วยเช่นกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มองหาใช้รถรุ่นนี้อยู่ บอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ไม่แพง หรือจะดูเป็นจัดไฟแนนซ์ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับทางร้านได้นะครับ หรือว่าไม่อยากจัดไฟแนนซ์จะดูเป็นเงินสด คันนี้ก็ราคาไม่แพงมากๆเลยนะครับ เป็นราคาที่ถูกมากในราคาเพียง 219,000 บาท เป็นราคาพิเศษในเดือนนี้เลยนะครับ ทางร้านเขาแนะนำมา หรือสนใจจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ แนะนำเลย รุ่นนี้ตัวท็อปสุดหาไปใช้กำไรใช้แน่นอนครับ ตัวล้อนั้นมากับดิสเบรก4ล้อน่าใช้ ภายในห้องโดยสารก็มีทั้งเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เบาะหนังทั้งคันมีความน่าใช้มากๆ สวยงามลงตัวนะครับ จะใช้งานแบบไหนก็ดูแลได้อย่างง่ายดาย ทำความสะอาดก็ง่ายด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบคลิปฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ